ถ้าถามถึงกองหมกนะครับ มันทำให้รถ ดูดอากาศได้ดีขึ้นนะครับ มัน เราจะพูดยังไงวะ ดูดอากาศได้ดีขึ้นกว่าที่เรา กว่าที่เราใส่ไส้ในมันนะครับทำให้รถ วิ่งขึ้นประมาณนี้นะสำหรับ กองหมกนะครับ เราจะมาฟังเสียงกันดูนะ กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องจักริน J-K-R นะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะมา ทำกองหมกนะครับหรือทำกองหมกง่ายๆนะครับ ภายในห้านาทีงบศูนย์บาทนะ ของสิ่งที่เราต้องเตรียมครับคือไขควงตัวเดียวนะ แล้วก็ขันน็อตออก กี่ตัววะ หนึ่งตัว สองตัว แล้วก็ สามตัว สี่ตัว ห้าตัวนะครับ แค่นี้นะครับ ไม่ต้องไปถอดเฟรมถอดอะไรออกนะครับ เออ <coughs> เราแค่จะเอาไส้ในของกองออกนะครับ เอาแค่นี้ก็จะกลายเป็นกองหมกแล้วนะ เออ โอเค เรามาทำการขันกันเลยดีกว่านะ เออขันก่อน โอเคครับ ผมก็ได้ทำการเอาน็อตออกมาแล้วครับ น็อตฝามันจะมีห้าตัวนะครับนี่ เราจะทำการถอดฝาออกนะ ปึ๊บ มันจะถอดง่ายๆครับ แต่มันก็ใช้เวลานะ เออ โอ้ย ใช้มือเดียวไม่ถนัดครับ โอเค ออกมาแล้วครับ เห็นไหม ออกมาแล้วครับ ไส้ไส้ในก็เด้งออกมาด้วยนะครับเนี่ย นี่ก็คือไส้ในนะ โอเค ข้างในก็จะโล่งเลยนะครับ เห็นปะเนี่ย ข้างในก็จะโล่งเลย ไม่มีอะไรนะ เราก็จะเอาแค่ตัวนี้ออกนะครับ มันก็จะกลายเป็นกองหมกให้แล้วนะสำหรับคนงบน้อยนะครับ โอ้ยกดผิด สำหรับคนงบน้อยก็จะ แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำประกอบฝาคืนเข้าไปนะครับ โอเค ผมขอทำการใส่ฝากลับคืนเข้าไปก่อนนะครับ โอเค โอเคนะครับ ผมก็ได้ใส่ฝาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย เห็นไหม ใส่ฝาเรียบร้อย มันก็จะง่ายแค่นี้นะครับ เออ มันก็จะง่ายๆชิวๆนะสำหรับคนสายฟรีนะ แต่อยากทำกองหมก อยากทำให้รถมันวิ่งขึ้นนิดนึงนะ ถ้าถามถึงกรองหมกนะครับ มันทำให้รถ ดูดอากาศได้ดีขึ้นนะครับ มัน เราจะพูดยังไงวะ ดูดอากาศได้ดีขึ้นกว่าที่เรา กว่าที่เราใส่ไส้ในมันนะครับทำให้รถ วิ่งขึ้นประมาณนี้นะสำหรับ กรองหมกนะครับ เราจะมาฟังเสียงกันดูนะ โอเคครับ ผมก็ได้สตาร์ทนะครับ เสียงมันก็จะได้ยินเสียงคาบูนิดนึงนะ มันก็จะไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่ามันดูดอากาศได้ดีกว่า ตอนที่เราใส่ไส้ในมันนะครับแล้วก็ จะ นี่ มันจะได้ยินเสียงคาบูนิดนึงนะ ไม่ถึงกับดังมาก ไม่ดังเท่าที่เราใส่กรองเลสนะครับ นี่ แต่มันจะวิ่งดีขึ้นนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะ ขอบคุณครับ